เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ้าจ๋านะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ้าจ๋าอีกแล้วนะคะ ในช่อง J CAR D วันนี้จ้าจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่กำลังตามหารถเกรด A นะคะ แล้วเป็นตัวคุกกี้สีขาวมุกนะคะ วันนี้จ้าจ๋าเอามาให้แล้วนะคะ กับไมล์เพียง เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้น ไมล์หลักหมื่นนะคะ ยังไม่ข้ามแสนค่ะ คันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ คันนี้นะคะเป็น สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็เป็นสภาพเพิ่งเข้าเลยนะคะ รถยังไม่ได้สปาค่ะนะคะ ใครที่ตามหาคันนี้อยู่แล้วอยากเป็นเจ้าของนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้ และที่สำคัญนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เดินทางเข้ามาได้เลย หรือจะกริ้งกลางกันเข้ามานะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพค่ะ บอกเลยว่าที่เราเอาเข้ามาเนี่ยนะคะ มีแต่รถเกรด A ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง body โครงสร้างภายนอกภายในนะคะ รายละเอียดตัวรถเนี่ยเดิม original โรงงานแน่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าทะเบียนนะคะเก้ากไก่บใบไม้ ห้าแปดหกหนึ่ง ทะเบียนนี้ลูกค้าก็ได้ไปเลยนะคะ ตัวรถคันนี้สวยนะคะ และเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ลูกค้านะ เราตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการก่อนนำเข้ามานะคะ และที่สำคัญนะคะ ดูความสวยความใหม่ ไมล์เก้าหมื่นหนึ่งนะคะ ดูจากโคมไฟสวยๆนะคะ นี่คือสภาพรถยังไม่ได้ล้างยังไม่สปา ถ้าคุณลูกค้าตามหาอยู่นะคะจ๊ะจ๋ามีตัวเลือกให้ลูกค้าเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ สีเทาดำสีขาวมุกแบบนี้นะคะจ๊ะจ๋ามีตัวเลือกให้หลายคันค่ะ ถ้าอยากเข้ามาชมรถอยากมาหาจ๊ะจ๋าก็เข้ามาได้เลย นัดเวลามาดูรถได้เลยนะคะ แต่ถ้าสนใจแนะนำให้จองเข้ามาก่อนได้นะคะ ก่อนที่จะพลาดโอกาสไมล์เก้าหมื่นหนึ่งพันกิโลนะคะ ดูก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก็บด้านข้างนะคะ ตัวรายละเอียดตัวรถนะคะ ดูได้เลยนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ นี่ก็เป็นแม็กเดิม standard โรงงาน ล้อแม็กเนี่ยเราเรารอทำความสะอาดเนาะเป็นดิสสี่ล้อแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็สภาพเดิมๆไม่เห็นนะคะ โครงสร้างใต้ช่วงล่างเบ้าโช้คหรือรายละเอียดตัวรถต่างๆนะคะบอกเลยว่าถ้าได้มาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวรถเราก็คัดเดิมๆมาให้ลูกค้าเนาะเพราะว่าเราเนี่ยจะคัดสรรแต่สิ่งดีๆให้กับลูกค้าแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่ารถจะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ ให้สบายใจนะคะ ให้หายห่วงได้เลย หายกังวลได้เลย แล้วตัวรถรอบคันนะคะ เอฟ ซี ที่จะแพนกล้องให้ดูก็คือแม้กระทั่งรอยลักยิ้ม ก็ไม่มีให้เห็นแบบให้สะดุดตาเลยนะคะ ก็คือสภาพเดิมแบบนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะโครงสร้างเดิมสีเนี่ยไม่มีกลับสีนะคะ ส่วนในส่วนของเล่มก็มือเดียวนะคะ เอกสารครบชัดเจนนะคะ ลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลย มีความน่าเชื่อถือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เข้ามาหาจ้าจ๋าแวะเวียนเข้ามาชมได้เลยนะคะ เผื่อมีตัวไหนที่ถูกใจนะคะ ถ้าไม่ชอบคันนี้จ้าจ๋าก็มีหลายคันให้เลือกนะคะ อ่ะนี่นะคะ ดูเบ้าโช้คอ่าก็อ่าตัวแคสซี่นะคะ แคสซี่แท้แคสซี่เดิมเราจะไม่มีการตัดเปลี่ยนอ่าแคสซี่นะคะ โครงสร้างเดิม ซึ่งตัวรถเนี่ยนะคะ น้องจ๋าจะให้ดูรายละเอียดภายนอกภายในนะคะว่า ความเดิมของรถเนี่ยนะคะ สภาพเนี่ยจะตอบโจทย์ลูกค้าหรือไม่นะคะ และข้อดีของตัว Toyota Fortuner ก็คือเดินทางไปไหนมาไหนสบายทางครอบครัว และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันนะคะ ค่า maintenance การบำรุงรักอ่าบำรุงดูแลดูรักษาง่ายนะคะสบายใจเลยเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะก็คือตัวรถเนี่ยที่จ๋าดูแผนกล้องก็คือไม่มีตำหนิเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวโคมไฟนะคะโคมไฟสวยๆนะคะโคมแท้โคมเดิม เก็บค่าเก็บแท้เก็บเดิม ไม่มีอ้าไม่มีง้างนะคะแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกไล่ฝ้าด้านหลัง หรือว่าจะเป็นในส่วนของดวงไฟเบรกตาที่สามนะคะคือทุกอย่างรายละเอียดสมบูรณ์แบบหมดนะ ก็คือ รถเดิมๆที่จ๋าให้ดูเนี่ยนะคะ ยังไม่สปายังไม่ได้ล้าง แต่ภายในดูสดมากนะคะ ภายในดูสดมากเพราะว่ารถไม่น้อยนะคะ ซึ่งรถไม่น้อยเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบเพราะว่าหนึ่งเลยใช้งานน้อยนะคะ สภาพไม่ช้ำนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าถ้ามาก่อนก็มีสิทธิ์เลือกก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ติดจองเพราะว่าสภาพรถเนี่ยเพิ่งเข้า ไม่รู้ว่า เอฟ ซี จ๋าเนี่ยจะเข้ามาเห็นคลิปนี้หรือยังนะคะนี่ดูได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตด้านท้ายนะคะ รายละเอียดตัวรถต่างๆนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยน็อตทุกตัวไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ตัวท่อเก็บสายไฟนะรายละเอียดโครงสร้างตัวรถเดิมนะคะนี่ดูได้เลยนะคะไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยโป๊สีพ่นสีทับแน่นอน รายละเอียดโครงสร้างรถนะคะ ลูกค้าถ้าบริษัท warranty แล้วนะคะ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความต้องการ แล้วก็ความพึงพอใจกับลูกค้าที่กำลังจะตามหารถนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ขอย้ำว่าขายรถเกรด A นะคะ เอฟ ซี นะคะดูได้เลยนะคะเนี่ยสภาพรถขนาดยังไม่ได้ล้างจ๊ะจ๋าก็กล้าเอามารีวิวให้ชมนะคะ เพื่อจะได้เห็นความสวยความเดิมของตัวรถ body เดิมๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของคนที่จะอยากจะดาวน์หรือจะซื้อสดนะคะจ๊ะจ๋า ทำได้ทุกเงื่อนไข อยากจะดาวน์อยากจะซื้อสดหรืออยากจะฟรีดาวน์คือทำได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะรถของเราเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่คันสวยๆนะคะ นี่ขนาดยังไม่ล้างก็ยังสดเลยนะคะ ลูกค้านะ ก็คือถ้าจะให้เห็นเลยนะคะว่ารถเข้าใหม่เนี่ยสภาพเป็นยังไงที่จะเอามารีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นเลยว่าเอ้ยตรงไหนได้เก็บรายละเอียดบ้าง แต่คันนี้รู้สึกว่าจะล้างตั้งขายเลย น่าจะไม่ได้ทำรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะ น่าจะล้างตั้งขายได้เลย เพราะว่าสภาพกริบเนียนมากนะคะ ดูจากแผงประตูเนี่ยกระจกออโต้นะคะ ที่ รองแก้วน้ำนะคะลำโพง รวมไปถึงน็อตคานเสาบีด้านขวานะคะท่อเก็บสายไฟรายละเอียดเหล่านี้สำคัญนะคะ ลูกค้าในการดูรถมือสองเนี่ยรอยเม็ดอาร์คนะคะ ต่างๆ ขอบยงขอบยางอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ และที่สำคัญนะคะเบาะ เบาะนี่สภาพคือจึ้งมากนะคะสเบาะเบาะคือสภาพจึ้งมากคือตัวเบาะเนี่ยนะคะ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดค่ะนะคะน้องจ้าจ๋านะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี ในส่วนของตัว Fortuner นี้นะคะ ลูกค้าถึงจะราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือเกือบ เก้าแสน นะ แต่ลูกค้าอย่าลืมว่าลูกค้าได้รถขนาดใหญ่นะคะ ได้รถครอบครัวสไตล์ พี พี วี ไปไว้ใช้งานนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนทางครอบครัวสะดวกสบายนะคะ และที่สำคัญคืออ่าเอาไปใช้ในธุรกิจส่วนตัวหรือว่าจะเอาไปใช้ใน การหาลูกค้านะคะ บอกเลยน่าเชื่อถือแน่นอนนะคะ บอกเลยรักใครขับก็ดูเท่ดูแพงนะคะ รุ่นนี้เท่ๆสวยๆเลย แล้วก็ อ่าสมมุติว่าลูกค้าทำอาชีพอิสระแล้วอ่าสมมุติว่าทำอาชีพค้าขายแล้วอยากมี Fortuner ขับนะคะจ๊ะจ๋าก็สามารถทำได้นะ อืม นี่เลย น็อตนะคะเนี่ยลักษณะตัวน็อตลูกค้าเห็นได้เลย ถ้ารถที่ทำการผ่านการพ่นสีทับ หรือว่ามีการเก็บรายละเอียดสีเนี่ยนะคะ ตัวน็อตเนี่ยก็จะบ่งบอกให้เห็น หรือว่าเราเอามือลูบมาแบบนี้นะคะ จะดูเลยว่ารถเดิมไม่เดิมดูจากสติกเกอร์นะคะคำเตือนยังอยู่จุดเดิมอยู่เลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะแปดทิศทางคู่หน้า แล้วก็แอร์แบ็กเนี่ยโฉมนี้ให้หกใบนะคะ รายละเอียดฟังก์ชันข้อมูลต่างๆ คือใช้งานได้ปกตินะคะนี่พวงมาลัย multifunction มี paddle shift แล้วเรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี ดูได้เลยนะนี่ตัว คอนโซลกลางนะคะแอร์นะคะยังดูกริบๆอยู่เลยนะคะนี่คอนโซลเกียร์นะคะนี่เลย ดูใหม่นะคะโหมด eco mode power mode โหมดก็เลื่อนเท่าไหร่มีเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหาน้องกระจ๋าด่วนๆเลยค่ะ เอฟ ซี ด่วนๆเลยนะคะอ่ะ มากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนของตัว ห้องเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะ ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยไว้ใจ แล้วก็เป็นหัวใจหลักสำคัญในการเลือกรถมือสอง แต่รถคันนี้กริบจริงค่ะนะคะ สีขาวมุกนะคะเป็นสีขาวมุก สภาพแหลกหลังโครงหลังคาภาษีพรบอยู่ครบนะคะ รับประกันโครงสร้างจริงๆ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แน่นอน ถ้าซื้อไปแล้วเจอชนหนักพลิกคว่ำนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวน และในที่สำคัญนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปชมกัน ค่ะมาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะในเครื่องยนต์อันดับแรกฝาครอบเครื่องนะคะฝาครอบเครื่องเดิมๆค่ะ ไม่มีแตกหัก ไม่มีชำรุด ไม่มีเสียหาย แล้วตัวเครื่องยนต์เนี่ยไมล์เก้าหมื่นหนึ่งพันกิโลเมตรนะคะ เครื่องยนต์ก็จะดูสดนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่อง ไม่มีรอยแก้ไข ไม่มีฝุ่นละอองอ่ะไม่มีสนิมนะคะ ดูได้เลยปั๊ม เอ บี เอส นะคะ รายละเอียดท่อเก็บสายไฟหรือ รายละเอียดรถเนี่ยนะคะ ลูกค้าดูได้เลย คือเดิมมาก นะคะคานหน้าเนี่ยคานเดิมๆคานแท้นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ บอกเลยคัดรถเกรด เอ ถ้าคุณลูกค้าเห็นคลิปนี้ น้องที่จ๋ารีวิวแล้วก็สนใจเป็นคันนี้อาจจะตอบโจทย์ตรงที่ว่าไมล์น้อย แล้วก็รถเดิมๆนะคะ เรา warranty ให้เนี่ยนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูมาชมได้นะคะ แบตเตอรี่ลูกโตๆเลยนะคะ เอฟ ซี นะ แบตเตอรี่นะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋า อ่า แบตเตอรี่นะคะ ใช้งานได้อีกเนาะเพราะว่า ยังหรือว่ามันจะจะครบหนึ่งปีแล้ว เดี๋ยวดูรายละเอียดค่า ซี ซี เอ ให้ แต่ถ้าค่า ซี ซี เอ มันไม่ได้เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็นลูกใหม่ให้นะคะ ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ อ่า อันนี้คือเรารับประกัน warranty รถทุกคันนะคะ ที่ลูกค้าซื้อไปจากเพชรยนต์หรือจากน้องกระจ๋าเนี่ยก็คือเอาไปขับต่อได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ดูรายละเอียดโครงสร้างตัวรถนะคะ ใจหลักสำคัญคือตัวน็อตเนี่ยแหละค่ะนะคะ ตรงที่น็อตฝากระโปรงเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีแกะไม่มีถอด ไม่มีรอยพ่นสีทับโป๊สีทับแสดงว่าฝากระโปรงไม่เคยถอดนะ ไม่เคยถอดเก็บงานสีนะคะ ดูมิดอาร์คนะคะ อาจจะมีคราบฟงคราบฝุ่นบ้างธรรมดารถยังไม่สปาเนาะเนี่ยดูรายละเอียดท่อเก็บสายไฟนะคะ รายละเอียดเครื่องยนต์ที่ไม่มีการผิดปกตินะคะ ซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยต้องเดิมๆ original โรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่มีการแปลงมานะ ตัวน็อตตัวคานด้านหน้าต่างๆ ที่จะให้ดูก็คือให้ดูย้ำเลย เพราะว่ารถเดิมจริงนะคะ เราเอารถเดิมมาให้จริง ๆ ค่ะนะ ตรงนี้ออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะคะ ในราคา แปดแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูคลิปให้จบนะคะ แล้วก็โทรเบอร์หาจ๊ะจ๋าได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะคะ น้องจ๋าดูแลเคสเองนะคะ ดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ สแกนเคสเองก่อนจะให้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ เป็นติดขัดเงื่อนไขตรงไหนหรือว่าไปที่อื่นแล้ว นะคะรถไม่สวยมีตัวเลือกไม่เยอะนะคะ ลองติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็มาเอารถสวยๆนะคะ ไปใช้ในครอบครัวกันนะคะ เพราะว่าถือว่าจบเลยนะคะ หรือว่าอาจจะมีรถแล้วสองคันนะอยากจะเอามา turn ก็ทำได้นะ เราก็รับ turn นะคะ ขอเพียงว่ารถเดิมสภาพเดิมไม่เคยชนเรารับ turn หมดเลยนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวนี้นะอ่ะลูกค้านะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว น้องจ๊ะจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะ กับรถเข้าใหม่นะคะคันนี้ถ้าอยากได้ก็จำทะเบียนไว้เลยนะคะห้าแปดหกหนึ่งนะคะทะเบียนนี้ลูกค้าก็ได้ไปกับตัวรถ ถ้าสปาเสร็จรถจะสวยจะใสผ่านการ clean ผ่านการชง ผ่านการขัดสีทำความสะอาดนะคะ ล้างสีดูดฝุ่นนะคะ ขัดสนิมทุกซอกทุกมุมนะคะ ตรงที่ล้อนะ บอกเลยว่าสวยกริบกว่านี้แน่นอนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ